โปรดจงเข้าใจ เตย หัตถยา เผยปัจจัยทำวอลเลย์บอลหญิงไทยได้เหรียญทองเอเชียนเกมส์ 2022 วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม 2566 ควันหลงหลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์ 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ซึ่งทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 เซต หลังจบเกมเตย หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งบอลเร็วของทีมชาติไทย ได้ออกมาเปิดใจกับไทยรัฐสปอร์ต โดยได้เปิดเผยว่า ดีใจกับเหรียญรางวัลนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็สามารถนำกลับไปประเทศไทยได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังเผยอีกว่า สภาพร่างกายของแต่ละคนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีผลต่อสกอร์ แต่ก็ทำเต็มที่แล้ว และเตรียมบินไปเล่นลีกต่อในวันที่ 11 ตุลาคมนี้แล้ว ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ